ซีนอ้วน สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาเปิดโลกแห่งรสชาติอาหารไทยกันค่ะ รู้ไหมคะว่าอาหารไทยนั้นเปรียบเสมือนบทเพลงที่ผสมผสานรสชาติหวาน เปรี้ยว เค็ม และเผ็ดได้อย่างลงตัว มาสำรวจกันเลย อาหารไทย นี่เหมือนกับการได้รับอ้อมกอดอันอบอุ่นจากรสชาติเลยนะคะ อย่างเช่น ผัดไทยที่มีความกลมกล่อมของมะขามเปียก และความกรุบกรอบของถั่วลิสง หรือต้มยำกุ้งซุปกุ้ง รสจัดจ้านที่ทั้งเผ็ดร้อนและสดชื่น ซีนโซ อาหารไทยแต่ละจานเปรียบเสมือนงานเฉลิมฉลองอันมีชีวิตชีวา ที่สะท้อนถึงวัฒนธรรมและประวัติศาสตร์อันยาวนานของไทย ร้านอาหารริมทางเสิร์ฟอาหารสุดเด็ดอย่างส้มตำสลัดมะละกอ ดิบรสแซ่บที่มีสีสันสดใส ไม่แพ้รสชาติ และอย่าให้พูดถึงข้าวเหนียวมะม่วงเลยนะคะ ของหวานสุดยอดที่ทั้งหวานหอม มันและน่ากินสุด ซีนซาวอาหารไทยไม่ได้เป็นเพียงการกินเท่านั้นนะคะ แต่เป็นการสัมผัสประสบการณ์และเรื่องราวในแต่ละคำที่เราทาน ตั้งแต่ถนนอันคึกคักในกรุงเทพ ไปจนถึงครัวเล็กได้ในหมู่บ้านทุกจานอาหาร ล้วนบอกเล่าเรื่องราวของประเพณีและความรัก ดังนั้นคราวหน้าที่คุณอยากทานอะไรที่ไม่ธรรมดาลองนึกถึงอาหารไทยดูสิคะ รับรองว่ามีโลกแห่งรสชาติ รอให้คุณไปค้นหาอยู่เพียบเลย ทานให้อร่อยนะคะ สวัสดีค่ะ